การทำบัญชีรับจ่ายอย่างง่ายค่ะ มันจะทำให้เราค่ะเกิดการจัดการการเงินในช่วงวิกฤต อย่างช่วงโควิดเนี้ยหลายคนไม่มีการวางแผนการเงินที่ดี หลายคนจะสะดุด หลายคนจะมีปัญหา แต่ถ้าเราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นบทเรียนของเราค่ะ ยังไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน ถ้าเราเริ่มต้นวันนี้ เริ่มต้นวางแผนในวันนี้ วันต่อๆไปของเราอะค่ะ ก็จะมีแบบแผนขึ้น เราก็จะไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต แล้วการใช้เงินเราก็จะรัดกุมมากขึ้น หนูนำว่าเป็นสิ่งดีที่เรามาเริ่มไปพร้อมกัน หนูนำก็เริ่มด้วย แล้วก็ชวนเพื่อนๆน้องๆทุกคนเริ่มไปด้วยกันนะคะ สรุปว่าการทำบัญชีอย่างง่ายค่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเรามีเงินสดเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ มีสภาพคล่องเท่าไหร่ เพราะตัวเงินที่เราเหลืออยู่ค่ะ มันหมายถึงสภาพคล่องของตัวเราเองนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีเงินเหลืออยู่บ้าง อะค่ะ มันจะทำให้เรามีความคล่องตัวในการจับจ่ายใช้สอยสะดวกขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็พอเรารู้รายได้รู้เงินคงเหลือแล้วค่ะ เราจะต้องมีการประโยชน์อันต่อมาที่เราทำให้เราเห็นนะคะ คือการบันทึกรับจ่ายมันจะทำให้เราเห็นพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเราเอง มันจะทำให้เราทบทวนแล้วเราก็จะได้เห็นพฤติกรรมการใช้จ่ายของเราค่ะ มันจะทำให้เห็นค่าใช้จ่ายบางตัวที่มันไม่จำเป็นที่มันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย มันจะทำให้เราสามารถตัดลดทอนค่าใช้จ่ายบางตัวออกได้ แล้วเมื่อเราตัดลดค่าใช้จ่ายบางตัวออกได้ค่ะ ทุกคนเงินคงเหลือของเราก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะคะ เรามีเงินเหลือเท่าไหร่ เรามีสภาพคล่องแบบไหน แล้วเราจะทำให้เราเห็นค่าใช้จ่ายอะค่ะ สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ ตัวไหนที่ไม่จำเป็น ตัวไหนที่เราสามารถตัดลดทอนออกได้ค่ะ ถ้าเราไม่สามารถเพิ่มรายได้ได้ แต่ถ้าเราสามารถลดทอนค่าใช้จ่ายได้ มันก็จะส่งผลให้เรามีเงินเหลือมากขึ้นนั่นเอง แต่ในยุคแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาส ถ้าใครมีช่องทางเพิ่มรายได้ ทำเถอะค่ะ ทำไว้ยิ่งเรามีมากเท่าไหร่ มันก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเรา สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเรา แล้วก็ลดความเสี่ยงให้กับตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราเห็นรายได้เห็นค่าใช้จ่ายค่ะ มันจะทำให้เราเห็นภาพ แล้วมันจะทำให้เราค่ะ ทำงบประมาณการในภาษาบัญชี แต่จริงๆมันก็คือทำให้เราค่ะ สามารถประมาณการได้ว่าเราอะค่ะ จะมีเงินคงเหลือใช้ไปในอนาคตได้อีกประมาณกี่เดือนนะคะ มันเป็น คล้ายๆกึ่งกลางวางแผน ถ้าเราพูดตามภาษานักวางแผน แต่หนูนำอยากคุยให้ทุกคนเข้าใจ ให้เห็นภาพง่ายๆว่าทำเถอะมันมีประโยชน์นะคะ ให้น้องๆลองทำดู ลองมาหัดทำไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะทำให้เราค่ะ ใช้จ่ายอย่างมีสติขึ้นนะคะ มีสติกับการใช้จ่ายอย่างบางอย่าง ช่วงที่เรามีเงิน เยอะๆ ช่วงที่ไม่ใช่สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ มันทำให้เราค่ะ จับจ่ายใช้สอยตามสะดวก ตามสบาย ตามที่เราเคยเป็นใช่ไหมคะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพเลยค่ะ กาแฟสด เวลาหนูนำเดินทาง หนูนำก็เป็นคนหนึ่งที่ติด ไม่ได้กินกาแฟนะคะ เป็นคนไม่ได้ชอบกินกาแฟ แต่จะกินแบบ โกโก้ชาอะไรแบบนี้นะคะ เวลาเราเดินทางเราก็จะแวะค่ะจะเป็นคนชอบแวะนะคะพอแวะเสร็จก็จะซื้อค่ะอยากกินไม่อยากกินไม่รู้แต่เห็นคือต้องซื้อนะคะคือต้องซื้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอซื้อแล้วเดี๋ยวก็กินเองแหละอะไรเงี้ยมันเป็นความเคยชินมันเป็นนิสัยความเคยชินของเราซึ่งถามว่าจริงๆแล้วค่ะถ้าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้มันก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นไม่ใช่ว่าไม่ให้กินนะคะกินได้แต่ด้วยความที่หนูนำเป็นแม่ค้าค่ะเดินทางข้ามจังหวัดเดินทางระยะเวลานานๆค่ะมันไม่ใช่แค่แก้วเดียวค่ะทุกคนพอหมดแล้วแบบโอ๊ยมันไม่มีมันไม่อุ่นใจมันซื้อเพิ่มแบบนี้ค่ะเราแค่ลดปริมาณในส่วนที่เกินความจำเป็นออกแค่นั้นเองมันก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นแล้วถ้าเป็นไปได้ค่ะทุกคนเปลี่ยนค่านิยมตรงนี้นะคะเปลี่ยนค่านิยมตรงนี้นะคะจาก คือลดลงมานั่นแหละแล้วมันจะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นนะคะเราจะไม่บอกว่าไม่ให้ซื้อนะคะเดี๋ยวมันกระทบการตลาดของเขามันไม่ดีนะคะซื้อได้ตามความเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะเงินในกระเป๋าของเราก็จะเหลือมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วพอเราทำบัญชีรับจ่ายอย่างง่ายค่ะมันทำให้เราเห็นภาพมันจะทำให้เราใช้จ่ายอย่างมีสติมันจะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้สิ่งหนึ่งที่หนูนำอยากให้ทุกคนทำหนูนำก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่หาช่องทางการทำรายได้เพิ่มขึ้นด้วยการเก็บสิ่งเหลือใช้ในบ้านไปขายนะคะเก็บขวดไปขายคือสิ่งละอันพันละน้อยเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งที่เราเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ทำให้เรามีเงินเพิ่มขึ้นได้เงินเล็กน้อยพอสะสมไปนานๆมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะสิ่งเล็กน้อยนะคะเขาถึงได้มีคำพูดว่า1สลึงพึงบรรจบให้ครบบาทประมาณนี้ค่ะอย่าเห็นว่าสิ่งเล็กน้อยพอวันหนึ่งที่มันจำเป็นขึ้นมาค่ะแม้สิ่งเล็กน้อยมันอาจจะมีคุณค่ากับเราก็ได้นะคะพอเราทำรับรายรับรายจ่ายแล้วก็คือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ตัวเราค่ะหาช่องทางทำรายได้ให้เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเรามีรายได้มากกว่าเดิมมันก็เป็นสิ่งดีนะคะแล้วก็ไม่ควรลืมว่าเราควรวางแผนการใช้ชีวิตแล้วก็วางแผนการใช้เงินให้เหมาะสมกับตัวเราด้วยนะคะแล้วก็เราเป็นเพื่อนกันนะคะอยากรู้อะไรอยากปรึกษาอะไรยินดีนะคะยินดีถ้าจะทำให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างรอบคอบรัดกุมไปด้วยกันเราจะเป็นเพื่อนกันไปจนถึงวัยเกษียณแล้วเราจะเป็นวัยเกษียณที่สุขสำราญไปด้วยกันนะคะดีใจที่ทุกคนเป็นเพื่อนแล้วก็คิดในใจว่าทุกคนก็คงดีใจเช่นกันที่มีหนูนำเป็นเพื่อน